นี่แหละเรียนอย่างเดียว ไม่สามารถทรงมรรคทรงผล ต้องมีภาคปริยัติปฏิบัติแล้วจิตจึงจะเข้าสู่ปฏิเวท พูดถึงจิตมันห่วงงาน หลวงพ่อเป็นอย่างนี้ จิตหลวงปู่จะเป็นจิตที่ห่วงงาน ห่วงการภาวนาที่สุด การนอนมีอีกมากที่หลุมฝังศพ ดูที่ตั้งเจตนาไว้ตั้งแต่ของฆราวาส การนอนมีอีกมากที่หลุมฝังศพ ถ้านอนแล้วขาดสติแหละตายขนาดนั้นเดี๋ยวนั้น จะต้องไปตามกรรมอาจตกนรกหมกไหม นอนก็ตั้งสติไว้ <coughs> ให้มีสติอยู่ทุกเมื่อ สตินี้จะจ่อจิตตลอดจ่อจิตตลอดหลวงปู่นี่ไม่เคยห่าง เพ่งกันตลอดเวลานั้นก็สติจ่อเพ่งอยู่งั้นไม่ยอมห่างกลัวว่าจะหลับขาดสติ จิตก็จะไปตามกรรมของมันแห่งการยึดมั่นถือมั่นยึดบุญก็ไปสุคติยึดบาปก็ไปทุคติแต่เราไม่ต้องการอย่างนั้นต้องการมีสติเต็มที่ถอดถอน อาสวะพ้นอวิชชาเข้าสู่เป็นจิตอรหันต์โน่น ดูเข้าใจยัง เราไม่ได้ว่ามาเล่นนี่เราไม่ได้ปฏิบัติเล่นๆเพื่อรอกินข้าวหนมข้าวต้ม เวลาทำจิตภาวนาต้องนึกคิดตึกตองตามธรรมตามวินัย ดีก็ต้องดีตามธรรมตามวินัย ถูกต้องแม่นยำตามธรรมตามวินัย ต้องคิดนึกตึกตองอยู่ตลอดสิ่งนี้ถูกต้องตามพระวินัยหรือไม่ สิ่งนี้ถ้าไม่ถูกต้องตามพระวินัยถอนออกมา หลวงปู่เป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าภาวนาไปแล้วเบื่อไปนี่มีความนึกตึกตองใดๆนั่นผีบ้า ภาวนาให้มีสติกำลังปัญญาอยู่ตลอดแม้หลับก็ต้องมีสติฝันก็ต้องรู้ สติตามจิตตลอดตลอดเหมือนกับเงาตามตัวอยู่ตลอด นั่นแหละคือความยิ่งใหญ่ของสติที่เรียกว่ามหาสติ สติ ตัวนี้เป็นตัวองค์ตรัสรู้ สติตัวนี้เลิศประเสริฐที่สุด ดังที่ พูดให้ฟังตั้งแต่เริ่มต้น ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอย่างอื่นแทบไม่จำเป็นสติยิ่งมากยิ่งดี นี่คือความยิ่งใหญ่ของสติ ความยิ่งใหญ่ของพระพุทธศาสนา เอาสติตัวนี้เป็นเอก ในองค์ตรัสรู้ก็ต้องอาศัยสติ ถ้าขาดสติตรัสรู้ไม่ได้